สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องอาเก้ยเกอ TV วันนี้ขอนำท่านผู้ชมเข้ามาชมบรรยากาศ การ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้การทุบข้าว ภาษา กวยบระมไฮก็เรียกว่าการปลักครอ เป็น วิถีชีวิตแบบโบราณดั้งเดิมนะครับ ก็ ข้าวปริมาณไม่เยอะ ก็เลยใช้แบบ เดิมๆนะครับเหมือนในอดีต ที่เรายังไม่มีรถเกี่ยวยังไม่มีรถนวดข้าวนะครับ ทีมงานอาเก้ยเกอนะครับวันนี้ก็มาพร้อม นี่ครับ ในสมัย 20 ปีที่แล้ว ก็จะเป็นการลงแขกกัน ทุบข้าวกันแบบนี้แหละครับยามค่ำคืน สมัยก่อนขาดไม่ได้เลยก็คือเหล้าสาโทนะครับ แต่ว่าสมัยนี้ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปแล้วก็เป็นยุคของเทคโนโลยี จากสาโทก็เปลี่ยนเป็นเหล้าสี จากทุบข้าวในอดีตก็เปลี่ยนมาเป็นรถเกี่ยว แต่ว่าที่นี่ยังใช้แบบโบราณอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่บ้านของพี่เกษมนะครับ เจ้าของฟาร์มหมู มารินฟาร์มนะครับเจ้าใหญ่ที่สุดในบ้านน้อยของเรานะครับ พี่แกก็ทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ มี เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ กบเขียด เมียน้อยไม่เลี้ยงนะครับ นี่ครับวิถีชีวิตก็แบบพอเพียงครับ อยู่แบบสุขสบาย นี่ครับข้าวเป็นข้าวแบบไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะครับ ภาษาไทยพูดแบบ ตามศัพท์เลย พื้นถิ่นเขาเรียกว่า ข้าวดอกมะขามภาษากวยคือข้าวเปียลเปลนะครับ นี่ครับข้าวก็ ดูนะครับ ก็ใช้มือเกี่ยวนะครับ เกี่ยวมาเป็นมัดมัดมัดแล้วก็ ตากไว้แล้วก็มากองไว้ก็ วันนี้ก็ ได้ทีมงาน มาช่วยกันทุบข้าวนะครับยามค่ำคืน ใต้แสงจันทร์นะครับ แต่วันนี้แสงจันทร์เราไม่มีนะครับ เพราะว่าเมฆมันเยอะ บรรยากาศรอบๆครับ อยู่กลางทุ่งนาครับบ้านสวนนะครับ หนองอีน้อย นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับ ทางนู้นก็จะเป็นบ้านนะครับที่เห็นไฟอยู่ทางนู้น
ต่อเบื่อต่อ ไว้
ทีมงานครับรู้สึกว่าเสียงเพลงจะขาดครับ
แบตหมดแล้วแบตหมดแบตหมด
อ๋อผมมีครับผมมี
ได้
เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับติดตั้งเสียงเพลงให้ทีมงานเขาจะได้
บันทึก
มีบรรยากาศในการทุบข้าวไปด้วยฟังเพลงไปด้วยจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ สักครู่ครับผม ครับก็ กลับเข้ามาสู่ บรรยากาศการทุบข้าวอีกครับ ฟังเพลงไปด้วยครับ
ต้องเดียวครับมอเตอร์สักเซนแม่ เดียวแค่มอเตอร์โดน
หลังจากทุบเสร็จแล้วก็จะทิ้งสั่งข้าวไปทางนู้นนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเราครับ นึกถึงหน้าหนาวเข้ากับบรรยากาศนะครับเอาไปทำอะไรนะ ก่อนจุ่ม <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ทำซุ้ม <laughs> กระท่อมเล็กๆที่เอาฟาง กระท่อมนอนนาครับ เออ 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 ก็ทุกคนปิดหน้าปิดตากันมิดชิดนะครับเนื่องจากมีฝุ่นแล้วก็จะทำให้คันนะครับ นี่แหละครับ สมัยโบราณกว่าจะได้ข้าวมารับประทานก็ ลงแรงกัน หลายอย่างครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องมาตีกันอย่างนี้ครับ บรรยากาศอย่างนี้มันก็ต้องกินต้มไก่ด้วยมั้งครับ มีไหม
ตัวใหญ่ว่า
<laughs>
แม่ครัวกำลังทำ
แม่ครัวก็กำลังเตรียมอาหาร ให้กับ พี่ๆนะครับ
อันนี้แกในไรว่าคือใครทอด
นี่ครับที่บ้านมีฟาร์มหมูด้วยเดี๋ยวหมูจะคลอดอีก ขอจองเลยได้ไหมครับ คุยกันไม่ได้ก็เอาเงินมาวางเลยครับ
เราก็จะเป็นเมีย
นี่ครับวิธีมัด สองจานครับมัดทีละสองเลยครับ ชุบ
เปล่า นอนอะไรเปล่า
นี่ครับเดี๋ยวให้พี่เขาสาธิตวิธีการคีบ มัดข้าวกันนะครับมันจะมีไม้ที่เขาเรียกว่า ไม้อะไรครับ
ไม้คีบไม้คีบข้าว
ไม้คีบ
ไม้คีบข้าว
ไม้คีบข้าวครับวิธีการคีบครับ
ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้
แล้วก็ทำอย่างนี้
ครับ ภาษากวยเรียกว่าตองโบก แล้วเราก็พอแน่นเราก็ทุบลงเลยครับกับไม้ เม็ดข้าวก็จะ กองกันอยู่ข้างหน้านะครับ
ตามที่เห็น
ดังที่เห็นในภาพ วันนี้แอดได้กินไก่แน่ๆครับ เอ๊บ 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 เจิบ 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 เอ๊บ เอ๊บ ฮิว โอ้
วัยรุ่นกันไปจำปะ
อืม
เนี่ยอัดเป้าตะวัน
ครับ บรรยากาศ บ้านนอกเรานะครับก็ ดังที่เห็นแล้วครับ อากาศก็เย็นสบายครับไม่ถึงกับหนาวมาก แต่ตอนนี้ทีมงานบอกว่าร้อนแล้วครับ ว่าเหงื่อไหลใครย้อย ขอบคุณนะครับที่ตามรับชมครับก็วันนี้ก็พามาชมก็ไม่มีอะไรมาก ก็พามาดูวิถีชีวิต แบบบ้านๆการทุบข้าวนะครับ ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเทคโนโลยีจะล้ำหน้าขนาดไหนก็ยังมีวิธีดั้งเดิมอยู่ครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องอาเก้ยเกอ TV อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม